บทที่ 466 ทุกคนหัวเราะกันเสียงดังใครก็คิดไม่ถึงว่าปีนั้นถึงกับมีฉากที่น่าตะลึงตกใจ ลูกเขยของพันหยวนหมิงจางเจี้ยนพูดต่อด้วยเสียงหัวเราะไอ้หยา อาเซียวน่าทึ่งมาก คุณคือกู๊ดบายเมอร์ลูเซอร์เวอร์ชั่นจริงนะนะหากก็คือดาวโรงเรียนชิงหยาหมาหลันก็คือหมาตงเหมยคนนั้น55555เย่เฉินแม้ว่าไม่ค่อยสะดวกที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้แต่ในใจก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ คิดไม่ถึงว่าพ่อตายังมีนิทานแบบนี้ ที่แท้แม่ยายก็ปากร้ายแบบนี้มาตลอด แถมพ่อตายังถูกมอมเหล้าเริ่มทำแบบนั้นกับเขาเรื่องแบบนี้ก็ทำไปได้ เหมือนมารร้ายชัดๆเพื่อนนักเรียนเก่าแก่คนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเห็นใจเซียวฉางควร แต่ละคนก็พูดให้กำลังใจและปลอบโยนเขา ในตอนนี้พันหยวนหมิงมองไปที่เซียวฉางควรยิ้มแล้วพูดว่าพวกนายอย่าเพิ่งรีบเห็นอกเห็นใจเซียวฉางควรสิจริงๆหมาหลันที่แต่งกับเซียวฉางควรก็อนาถเหมือนกัน ทุกคนถามอย่างงงๆเธอยังมีอะไรให้อนาถอีกหรือ เซียวฉางควรชดใช้ให้เธอก็เหลือเฟือแล้วไม่ใช่เหรอ พันหยวนหมิงถอนหายใจแล้วพูดว่าเฮ้พวกนายไม่รู้อะไรเลยเหรอ หมาหลันในปีนั้นในใจคิดอยากจะหาทายาทเศรษฐีรุ่นที่สอง ดังนั้นจึงสนใจเซียวฉางควรคิดว่าตอนนั้นเซียวฉางควรมีเงินไง ถึงได้ใกล้ชิดเซียวฉางควรจากนั้นแน่นอนได้เป็นคุณนายหญิง พูดถึงตรงนี้พันหยวนหมินก็เปลี่ยนคำพูดแต่ใครจะรู้หลังจากเซียวฉางควรเรียนจบจะเป็นคนไม่มีประโยชน์ขนาดนี้ อยู่ในครอบครัวก็ไม่ได้สินทรัพย์ไม่ได้รับความสนใจอีกอย่างคฤหาสน์ตระกูลเซียวนับวันยิ่งตกอับ หมาหลันอยากใกล้ชิดกับทายาทเศรษฐีรุ่นที่สองคิดไม่ถึงว่าผลสุดท้ายกลับใกล้ชิดกับชายธรรมดาที่ไม่เอาถ่าน เซียวฉางควรอับอายไม่มีอะไรเทียบได้ สีหน้าแดงก่ำพยายามข่มเอาไว้สักพักถึงจะเปิดปากพูดพันหยวนหมิงเรื่องของฉันไม่ต้องให้แกพูดมาก พันหยวนหมิงหัวเราะอย่างเย็นชาพูดว่าเซียวฉางควรเรื่องที่บ้านของพวกนายทั่วเมืองจินหลิงใครบ้างที่ไม่รู้ ไม่ให้ฉันพูดหรือคิดว่าทุกคนจะไม่มีทางไปถามจากที่อื่นได้เหรอ พูดไปพันหยวนหมิงก็พูดเสียงดังเดิมทีคฤหาสน์ตระกูลเซียวของพวกนายก็ถือว่ามีทรัพย์สมบัติบ้างนายออกจากบ้านไปยังสามารถเอาชื่อเสียงคฤหาสน์ตระกูลเซียวไปหากินได้ ตอนนี้คฤหาสน์ตระกูลเซียวล้มแล้วคนไร้ค่าอย่างนายหาเงินก็ไม่เป็นมาหลันวันๆก็เล่นแต่ไพ่นกกระจอกงานที่ถูกต้องไม่ทำลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านนี้ดันเป็นไอ้ขยะอยู่บ้านเกาะผู้หญิงกิน ทั้งตระกูลของพวกนายตอนนี้พึ่งลูกสาวคนเดียวในการใช้ชีวิต ก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วลูกสาวของนายสร้างเวรกรรมอะไรไว้นะ มาเกิดในตระกูลแบบนี้ แต่งกับสามีที่เป็นไอ้ขยะช่างเจ็บปวดใจจริงๆเย่เฉินเมื่อฟังถึงตรงนี้ยิ่งทนไม่ไหวแล้ว พูดถึงตัวเองนะได้ มาพูดถึงพ่อตาแม่ยายยิ่งไม่มีปัญหา แต่ว่าจะพูดถึงเซียวซูหลันไม่ได้ เพราะเธอเป็นภรรยาของเขา ดังนั้นเขาจึงขมวดคิ้วและพูดว่า อาพันคุณใช้ชีวิตของครอบครัวคุณให้ดีก็พอแล้ว เรื่องของครอบครัวพวกเราไม่จำเป็นต้องให้คุณมากังวล พันหยวนหมิงพูดด้วยสีหน้าที่เมินเฉยว่า ทำไม ในฐานะที่อาเป็นเพื่อนนักเรียนเก่าแก่ จะเป็นห่วงสถานการณ์ของครอบครัวพวกนายไม่ได้หรือไง พูดจบเขาพูดด้วยสีหน้าหยิ่งยโส ผมเป็นตัวแทนลูกสาวของเซียวฉางควรรู้สึกไม่คุ้ม พันหยวนหมิงยิ่งพูดยิ่งคึกคักลุกขึ้นยืนเอ่ยปากพูดว่า ดูผมสิหัวหน้าหน่วยงานบริษัทปิโตรเคมี ตอนนี้ทุกวันแค่เข้าไปสแกนนิ้ว 1 เดือนได้ 20,000 ในอนาคตอายุ 65 ปีผมก็จะเกษียณ เงินเกษียณเดือนหนึ่งก็ 20,000 แถมเงินคืน 100% สำหรับค่ารักษาพยาบาล ภรรยาของผมก็เป็นรองหัวหน้าหน่วยงานของบริษัทปิโตรเคมี ได้เงินเดือนเดือนละ 15,000 16,000 หลังจากพวกเราทั้งคู่เกษียณแล้ว ก็จะได้เงินบำนาญของรัฐเดือนละ 40,000 ดูแล้วเซียวฉางควรกับหมาหลันทั้งคู่จะ50กว่าแล้วไม่มีงานประจำนี่ในอนาคตหากแก่ตัวลงแล้วแม้แต่เงินบำนาญก็ไม่มีมันจะไม่กลายเป็นภาระสังคมหรอกเหรอ เมื่อพูดถึงตรงนี้เขาดึงลูกเขยของเขาและพูดอย่างจริงจังว่า ดูลูกเขยของผมเป็น CEO ของบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจว บริษัทก็จะเข้าจดทะเบียนแล้ว บริษัท1 ปีมานี้คร่าวๆก็ประมาณ1 หรือ 2 พันล้าน คนแบบนี้ถ้าอยู่ในเมืองจินหลิงก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆพวกเราทั้งครอบครัวจะเจริญรุ่งเรือง นี่ถึงเรียกว่าการดำเนินชีวิตใช่ไหม กลุ่มคนรอบข้างส่งเสียงอิจฉาเมื่อได้ฟังที่พันหยวนหมิงกับจางเจี้ยนโม จริงๆแล้วเดิมทีพื้นฐานทางเศรษฐกิจของครอบครัวพวกเขาในกลุ่มเพื่อนนักเรียนเก่าแก่ก็ทำให้เป็นที่น่าอิจฉาที่สุดอยู่แล้ว ตอนนี้พันหยวนหมิงกำลังลิ้มรสคนรอบข้างที่แสดงความตะลึงและอิจฉา แววตามองไปที่เซียวฉางควรกับเย่เฉินอย่างดูถูก ในใจคิดว่าการตบหน้าคราวนี้ฉันรอมานานหลายปีสุดท้ายก็ไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวัง มีความสุขจริงๆ มีความสุขที่ได้แก้แค้น แต่ว่าเขากลับไม่ได้สังเกตเห็นมุมปากเย่เฉินที่ยิ้มอย่างสนุก สองผัวเมียต่างก็ทำงานที่บริษัทปิโตรเคมี ลูกเขยเป็น CEO ของบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจว ดีอะ กลุ้มใจจริงๆไม่รู้จะจัดการกับคุณยังไง คิดไม่ถึงว่าคุณจะเสนอหน้ามาเองเลย นี่ไม่เท่ากับว่าเอาตัวเองพุ่งเข้าหาปากกระบอกปืนหรอกหรือ55บทที่ 467ในเมื่อพันหยวนหมิงเสนอหน้ามาเองเลย เย่เฉินก็ถือโอกาสนี้ส่งวีแชทให้เฉินเจอข่าย ในวีแชทเขาขอให้ตรวจสอบบริษัทปิโตรเคมีข้อมูลส่วนบุคคลของพันหยวนหมิงและภรรยาของเขา ในขณะเดียวกันก็ขอให้เขาช่วยตรวจสอบสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจว ช่วงเวลาที่เฉินเจอข่ายช่วยตรวจสอบข้อมูลนั้น พันหยวนหมินก็กำลังรับการกราบคำนับจากทุกคนอยู่ ผู้อาวุโสเหล่านี้ตอนนี้ส่วนใหญ่ทำงานในระบบหรือทำงานภายในรัฐวิสาหกิจ ส่วนใหญ่เป็นเพียงคนงานธรรมดาพวกเขาทำงานมาตลอดชีวิต และตอนนี้พวกเขามีค่าจ้างเพียงไม่กี่พันก็แค่พอกินพอใช้ แต่ว่าพันหยวนหมิงอยู่ตำแหน่งระดับหัวหน้าหน่วยงานของบริษัทปิโตรเคมีซึ่งนี่ทำให้พวกเขาอิจฉามาก เดิมทีผลประโยชน์ของบริษัทปิโตรเคมีนั้นดีมากอยู่แล้ว หัวหน้าหน่วยงานดูเหมือนก็ไม่ได้สูงมาก แต่จริงๆแล้วได้มายากมากจริงๆ เพียงมองจากค่าตอบแทนก็ดูออกระดับนี้คือว่าเนื้อหอมมากทำให้ทุกคนแสดงความอิจฉาออกมาจนหมด ยิ่งไปกว่านั้นลูกเขยที่เก่งรอบด้านเป็นถึง CEO ของบริษัทที่กำลังจะเข้าสู่ตลาด นี่ก็ถือว่าสุดยอดจริงๆ แล้วบริษัทที่เข้าสู่ตลาดมันยอดเยี่ยมมาก แค่คิดก็รู้แล้วว่ามีมูลค่าในตลาดหลายพันล้านหรือหลายหมื่นล้าน อีกทั้งเวลานี้จางเจี้ยนยังหนุ่มยังแน่น ให้เวลาเขาไม่กี่ปีเขาอาจจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาลก็ได้ไม่ใช่เหรอ เซียวฉางควรก็รู้สึกได้รับความกระทบ ปีนั้นพันพอยวนหมิงคนนี้ก็เคยเป็นคนที่พ่ายแพ้กับตัวเอง เขาตามจีบฮานเหมยชิงแทบตายแต่ฮานเหมยชิงแม้แต่หางตาก็ไม่ชายตามอง ทางกลับกันเธอกลับให้ความสนใจเขาเพียงคนเดียว แต่ตอนนี้พันหยวนหมิงประกาศไปทั่วว่าฮันเหมยชิงตอนนั้นแค่ถือว่าตัวเองเป็นตัวสำรอง นี่พูดเหลวไหลทั้งเพ ในปีนั้นตัวเองกับเธอพูดได้ว่าต่างคนต่างมีใจให้กัน อีกทั้งยังมั่นหมายเป็นการส่วนตัว เปิดบริสุทธิ์ครั้งแรกของเธอก็ให้กับตัวเอง น่าเสียดายในปีนั้นถูกหมาหลันผู้หญิงที่ไร้ยางอายวางแผนให้เขาเองต้องตกนรก เธอมอมเหล้าแล้วมีความสัมพันธ์เกิดขึ้น จากนั้นก็ไปหาฮันเหมยชิงเพื่อโอ้อวด สุดท้ายฮันเหมยชิงได้รับความกระทบกระเทือนอย่างมาก เลยตัดสินใจบินไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงที่ตัวเองเป็นอย่างทุกวันนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะถูกอีหมาหลันมันทำลาย ไม่อย่างนั้นตัวเองก็คงได้แต่งงานกับฮันเหมยชิงไปแล้ว หรือไม่ก็อาจได้ไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยกัน จากนั้นก็คงเจริญก้าวหน้าอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว เยสแน่ง พอคิดถึงตรงนี้ในใจเซียวฉางควรก็ขมขื่น ขมขื่นจนตอนนี้เขาอยากจะร้องไห้ แต่ก็ขี้เกียจไปทะเลาะและไปถือสาพันหยวนหมิง ในตอนนี้เย่เฉินได้รับวีแชทจากเฉินเจอขายแล้ว ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีเขาก็ได้รับข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวของพันหยวนหมิง พันหยวนหมิงรองหัวหน้าฝ่ายขายของบริษัทปิโตรเคมี มีอำนาจเล็กน้อยหาเงินได้ไม่น้อยแถมยังโลภไม่เบา ดูแล้วเหมือน1 เดือนได้ค่าจ้างแค่ 20,000 แต่เขาอาศัยตำแหน่งนี้ละโมบโลภมากยักยอกทรัพย์สินหลายพันล้านมานานแล้ว อีกอย่างทรัพย์สินพวกนั้นที่เขายักยอก ส่วนหนึ่งถูกโอนไปต่างประเทศ อีกส่วนถูกโอนไปเป็นชื่อลูกสาวของเขา และยังมีอีกบางส่วนนำไปฟอกเงินโดยลงทุนให้บริษัทจางเจี้ยน สำหรับจางเจี้ยนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขายังคงเป็นคนธรรมดาที่ล้มเหลวในธุรกิจหลายครั้ง เมื่อรู้ว่าพันหยวนหมิงเป็นผู้นำเล็กๆที่มีอำนาจของบริษัทปิโตรเคมีดังนั้นจางเจี้ยนจึงตามจีบลูกสาวของเขาอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นก็ทำเธอท้อง ต่อมาจางเจี้ยนกับลูกสาวก็แต่งงานกันแบบสายฟ้าแลบ จากนั้นก็เสนอขอให้พ่อตาสนับสนุนธุรกิจ พันหยวนหมิงใช้เงินส่วนตัวให้เขา30 ล้าน จางเจี้ยนถึงได้ก่อตั้งบริษัทขึ้นมา อีกอย่างบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจวของจางเจี้ยน เดิมก็เป็นบริษัทฟอกเงินให้กับร้านพนันออนไลน์หลายแห่งทั่วไปในเมืองจินหลิน พวกเขาสร้างแอปการระดมทุนทางอินเทอร์เน็ต จากนั้นตั้งชื่อที่น่าฟังเพื่อรับบริจาคให้กลุ่มคนไข้รักษาฟรี ผลสุดท้ายล้วนเป็นเส้นทางของเงินที่ผิดกฎหมาย ใช้โอนเงินเข้าบัญชีบริจาค จากนั้นเมื่อยอดโอนรวมถึงล้าน เงินบริจาคล้านนั้นก็สร้างภาพว่าโอนเงินให้คนไข้ เพราะฉะนั้นบัญชีผลประกอบการของบริษัทจึงดูสวยงาม อีกอย่างที่น่าเยาะเย้ยก็คือบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจวของจางเจี้ยน ลูกค้ารายใหญ่ก็คือหงห้า หงห้ามีร้านพนันสายดำใต้ดินหลายแห่งในเมืองจินหลิง และเงินสดส่วนหนึ่งล้วนผ่านแอปของบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจวฟอกเงิน หลังจากที่เย่เฉินเห็นข้อความเหล่านี้ รอยยิ้มที่พึงพอใจก็พลันปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา พันหยวนหมิงจางเจี้ยนปล่อยให้พวกนายซ่าไปสักพักรอให้พวกนายซ่าพอสิ่งที่รอคอยพวกนายก็คือความมืดที่ไม่มีสิ้นสุด บทที่ 468 ในขณะนี้ข้างนอกมีคนตะโกนว่าครูมาแล้วเด็กหนุ่มสองคนรีบมาช่วยยกหน่อย เซียวฉางควนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดกับเย่เฉินว่านายรีบไปช่วยเถอะ เย่เฉินพยักหน้า พันหยวนหมิงก็พูดกับจางเจี้ยนนายก็ไปด้วยพวกเราอายุมากแล้วร่างกายสู้หนุ่มๆอย่างพวกนายไม่ได้ยกไม่ไหวแล้ว ครับจางเจี้ยนพยักหน้าและเดินออกจากประตูไปพร้อมกับเย่เฉิน ตอนลงไปชั้นล่างจางเจี้ยนเชิดหน้าขึ้นขี้เกียจไม่อยากมองเย่เฉินซะงั้น เย่เฉินก็ไม่อยากสนใจเขาหลานชายไอ้หำน้อยคนนี้กับบริษัทเทคโนโลยีจินหลิงต้าโจวของเขา ถูกกำหนดแล้วว่าซ่าไม่พ้นวันนี้แน่ เพียงแต่ตัวเองยังอยากจะหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อใช้ไม้ตายกับเขา สุภาษิตกล่าวไว้ว่าความสุขความดีใจเมื่อถึงขีดสุดมักนำไปสู่ความทุกข์ยากสลดใจ ตอนนี้จางเจี้ยนยังสุขไม่ถึงสุดขีด เมื่อทั้งสองลงมาถึงชั้นล่างก็เห็นชายชราอายุ80กว่าปี ชายชราผมขาวหมดศีรษะนั่งอยู่บนรถเข็น เงยหน้ามองขึ้นไปที่อาคารเรียนหลังเก่า ข้างๆเขามีชายวัยกลางคนยืนอยู่เห็นเย่เฉินเดินลงมาจึงพูดด้วยรอยยิ้มลำบากพวกคุณแล้วครับพ่อผมอายุมากแล้ว ผมก็อายุมากเหมือนกันยกไม่ไหวจริงๆมหาวิทยาลัยจงซานเก่าแก่มากแล้วก็จริง แม้แต่ลิฟต์ก็ไม่มีหลังจากที่พ่อผมเกษียณก็อยากจะแวะกลับมาเยี่ยมโรงเรียนตลอด แต่ว่าขามันไม่อำนวย ไม่สามารถไปไหนได้เลย ชายชรายิ้มและพูดว่าก็เป็นเพราะพวกนายคอยดูแลฉันตลอด ไม่ยอมให้ฉันขยับเดินไม่งั้นให้ฉันคลานก็จะคลานมาถึงที่นี่ให้ได้ ชายวัยกลางคนหัวเราะและพูดว่าสอนหนังสือมาตลอดชีวิตพ่อยังอยู่ในโรงเรียนไม่พออีกเหรอ ชายชราส่ายศีรษะและพูดด้วยความเคร่งครัดว่าการสอนหนังสืออบรมคนเป็นเรื่องที่ต้องทำตลอดชีวิต ชายวัยกลางคนยิ้มแล้วไม่รู้จะพูดยังไงเอาละ วันนี้ก็ให้พ่อสมความตั้งใจแล้วค่อยไปสอนนักเรียนเก่าๆของพ่อ เย่เฉินฟังแล้วก็แสดงความเคารพเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง คำสั่งสอนของผู้อาวุโสสำหรับท่าทางการสั่งสอนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นที่น่านับถือ บนใบหน้าของจางเจี้ยนดูเหมือนไม่สนใจแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา แค่เอ่ยปากพูดว่าพวกเรารีบขึ้นไปกันเถอะทุกคนกำลังรออยู่ พูดจบเขามองไปที่เย่เฉินและพูดว่าเฮ้คุณมาช่วยฉันยกหน่อย เย่เฉินแม้แต่มองยังขี้เกียจมองเขา พูดเบาๆว่าผมคนเดียวได้เกรงว่าร่วมมือกับคนซุ่มซ่ามอย่างนายจะไม่สะดวก เดี๋ยวจะทำให้ท่านอาจารย์ล้มโดนนู่นนี่นั่น นายคนเดียวได้หรือ จางเจี้ยนแสดงสีหน้าที่ไม่เชื่อออกมา เย่เฉินไม่สนใจเขาเดินไปที่ข้างหลังของรถเข็นสองมือกำไว้ยกรถเข็นทั้งคันขึ้นแล้วเดินขึ้นไปชั้นบนอย่างมั่นคง สมรรถภาพทางกายของเย่เฉินแตกต่างจากคนทั่วไปอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้หลังจากสกัดยาอายุวัฒนาออกมา ตัวเขาเองก็กินเข้าไป2 เม็ด สมรรถภาพทางกายของเขาดีขึ้นอย่างมาก อย่าว่าแต่ยกรถเข็นคนเดียว ถึงแม้จะมีน้ำหนักหลายเท่าสำหรับเขาก็ไม่ถือว่าเท่าไหร่ ในตาของจางเจี้ยนดูประหลาดใจ แต่ว่าเมื่อเขาไม่ต้องยกก็ไม่ต้องเหนื่อย ดังนั้นเขาจึงเดินตามหลังหัวเราะคิกๆแล้วพูดว่า ไอ้หยา คุณมีพลังเยอะขนาดนี้สามารถไปขนอิฐแบกปูนได้เลยนะ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งทำก่อสร้างอยากให้ผมช่วยแนะนำให้คุณไหม เย่เฉินมองไปที่เขายิ้มแล้วถามว่านายอยากไปก่อสร้างขนอิฐแบกปูนหรือ จางเจี้ยนพูดอย่างดูถูก ผมกำลังพูดถึงคุณ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างมีความสุขว่า ได้สิ คุณนี่จัดการให้ตัวเองอย่างชัดเจนเลยนะ งั้นก็ไปจากนั้นไปที่ก่อสร้างไปเป็นกรรมกรสัก20 ปีคุณว่าเป็นไง บทที่ 469 เมื่อเห็นเย่เฉินถามเองตอบเองจางเจี้ยนก็โมโหแล้วพูดว่า แซงทำเป็นโง่มีประโยชน์ไหมเอ่ย ให้คุณไปแบกปูนถือว่าให้เกียรติคุณแล้ว เย่เฉินพยักหน้ายิ้มแล้วพูดว่า ได้ผมรู้แล้วผมจะจัดการให้คุณอย่างดี เมื่อจางเจี้ยนเห็นว่าเย่เฉินพูดมั่วๆจึงพูดอย่างเมินเฉยว่าประสาทแดก พูดจบเขาก็เอ่ยปากพูดว่า ในฐานะที่ฉันเคยผ่านมาก่อน จะขอเตือนคุณหน่อยคุณอายุยังน้อยเดี๋ยวนี้ถ้าออกไปหางานสุจริตทำไม่แน่ก็อาจจะประสบความสำเร็จ การแบกปูนเป็นเรื่องที่ต่ำต้อยเหรอ ไม่เลยสักนิดคุณรู้ไหมมีนักร้องคนหนึ่งชื่ออาตู้ สมัยก่อนเขาก็ทำงานก่อสร้างแบกปูน เดี๋ยวนี้เขาก็ดังแล้วไม่ใช่เหรอ และตอนนี้แควควายโชและติ๊กตอกดังขนาดนั้นคุณสามารถสมัครลงทะเบียนได้ ไม่แน่พอนายโพสต์คลิปวิดีโอทำเกี่ยวกับปูนอาจทำให้นายดังก็ได้ เย่เฉินยิ้มหัวเราะและพูด ผมมีบัญชีติ๊กตอกคุณต้องการติดตามผมไหม จางเจี้ยนถามอย่างดูถูก โหพ่อบ้านอยู่บ้านทำงานหุงต้มอาหารอย่างคุณยังเล่นติ๊กตอกซะด้วยหรือ ไหนในติ๊กตอกหมายเลขอะไร มีชื่อว่าอะไร หรือว่าชื่อผู้ชายไม่เอาไหนในเมืองจินหลิง เย่เฉินยิ้มและพูดว่า หมายเลขติ๊กตอกของผมคือ 786019911 ชื่อว่าเทพมังกรแมงดา ภาพหน้าจอคือมังกรสีเลือดหมูเพื่อนจะกดติดตามกดไลค์ไหมล่ะ เทพมังกรแมงดาศาสตร์ จางเจี้ยนมองเย่เฉินอย่างดูถูกและพูดว่า อย่างคุณ แม่งเป็นเทพมังกรหรือ ผมว่ารักษาหน้าไว้หน่อยไหม ถ้านายเป็นเทพมังกรแมงดาผมก็คงเป็นลูกเขยเทวดา ลูกเขยเทพลูกเขยฮ่องเต้ลูกเขยอ๋องละมังเยสเค เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า คุณเคยเป็นเขยติดดินด้วยไหมล่ะ เขยติดดินหมายความว่าไง จางเจี้ยนขมวดคิ้ว เย่เฉินหัวเราะฮ่าฮ่าลูกเขยที่แบกปูนนี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เชี่ยศาสตร์ จางเจี้ยนอดไม่ได้ที่จะตะโกนด่าออกมา คนอย่างคุณช่างไม่รู้จักกาลเทศะจริงๆ เย่เฉินไม่สนใจเขายกครูผู้อาวุโสของพ่อตาขึ้นรีบเดินตรงไปอีกแค่ไม่กี่ก้าวก็มาถึงหน้าประตูห้องเรียน ผู้อาวุโสตบที่มือของเย่เฉินเบาๆแล้วพูด ไอ้หนุ่ม สามารถยิ้มรับคำดูถูกดูก็รู้แล้วว่าเป็นหนุ่มที่มีอนาคตที่กว้างไกล พูดจบเขาก็หมุนรถเข็นแล้วเข้าไปในห้องเรียน จางเจี้ยนบ่นพึมพำ อายุมากแล้วตาลายจริงๆไม่รู้ดูยังไงถึงดูออกว่าเขาเก่ง เย่เฉินไม่สนใจเขา ยังไงอีกไม่นานตัวเองก็จะเปลี่ยนโชคชะตาให้เขาแล้ว ขณะนี้อาจารย์มาถึงพอดีก็มีเสียงเฮฮาดีใจดังขึ้นในห้องเรียนและทุกคนก็ทักทายครูชราไม่หยุด สมัยนั้นความผูกพันระหว่างศิษย์กับอาจารย์ก็เหมือนกับพ่อลูกไม่มีผิด ครูชรามองทุกคนที่อายุเกิน50บางคนก็มีผมขาวเป็นบางส่วนก็พลันทำให้สบายใจอย่างที่สุดจึงค่อยๆพยักหน้า เขาสอนหนังสือมาตลอดชีวิตกล่าวได้ว่ามีลูกศิษย์เต็มไปทั่วล่า เมื่อได้เห็นนักเรียนเหล่านี้เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่เขาต้องเสียใจอีกแล้ว เชิญอาจารย์สอนบทเรียนให้พวกเราอีกบทหนึ่งเถอะ มีคนเสนออย่างจริงจัง ทุกคนก็แสดงความรู้สึกเรียกร้องเช่นเดียวกัน ครูชราพยักหน้าน้ำตากลอเบ้านั่งอยู่ข้างหลังเวทีใช้นิ้วสัมผัสกับแท่นที่ขรุขระแล้วค่อยๆพูด สวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีครับอาจารย์ ทุกคนตะโกนโดยพร้อมเพรียงกัน ครูชราพยักหน้าและพูดว่า ฉันแก่แล้ว ยืนไม่ได้แล้วตะโกนไม่ไหวแล้ว คุณภาพของการบรรยายอาจไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน ดังนั้นฉันต้องขอโทษทุกคนก่อนนะ บทที่ 470 ทุกคนรีบพูดด้วยตาที่แดงก่ำ อาจารย์ท่านอย่าได้พูดอย่างนี้ ครูชรายิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ฉันผ่านร้อนผ่านหนาวมาตลอดชีวิต ได้เห็นการเติบโตของพวกคุณและเห็นการพัฒนาของประเทศฉันจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้ ฉันจะมอบสี่คำนี้ให้กับทุกคนจนก็สุขได้ ถึงแม้ยากจนแต่ก็มีความสุข ฉันสอนหนังสือมาตลอดชีวิตฉันก็ยังยากจนไม่มีของมีค่าติดตัว แต่ฉันมีอุดมคติในใจตลอดชีวิตนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข พอใจกับสิ่งที่มีและไม่มีวันเสียใจ ทุกคนปรบมือให้โดยเฉพาะเซียวฉางควรหลังจากได้ยินในสิ่งที่อาจารย์พูดเขารู้สึกว่าอาจารย์เป็นตะเกียงชี้นำทางจริงๆแม้ว่าเขาจะไม่มีเงินมากนัก แต่ทุกวันพลิกของเก่าซ้ำไปมาถือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและแสวงหาจนสำเร็จ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากเช่นกัน แน่นอนว่าในการดำเนินชีวิตของเขาก็ไม่ได้พ้นจากความทุกข์ แล้วที่มาของความทุกข์นั่นก็คือหมาหลัน ครูอายุมากแล้วหมดเรี่ยวแรงกำลังบรรยายวิชาภาษาจีนโบราณอยู่บนเวที ต่อจากนั้นก็ดูออกชัดว่าหายใจติดขัดเล็กน้อย ทุกคนก็รีบพยุงท่านลงมา สามารถได้ยินอาจารย์ผู้มีพระคุณบรรยาย ทุกคนก็พอออกพอใจแล้ว ดังนั้นยิ่งรู้สึกขอบคุณคุณครูอย่างมาก วินาทีนี้พันหยวนหมิงเปิดปากพูด ในเมื่อทุกคนได้ฟังบรรยายจนสมความตั้งใจแล้ว จะว่าไปแล้วมันยากที่ทุกคนจะได้รวมตัวกัน งั้นอีกสักพักผมจะให้ลูกเขยของผมจัดสถานที่ไว้ให้ ทุกคนก็ไปผ่อนคลายพร้อมกัน พูดจบเขาก็หันไปมองจางเจี้ยนและถามว่า จริงสิจางเจี้ยน นายมีสถานที่ที่เหมาะสมจะแนะนำไหม เอาสถานที่ที่ดีที่สุด จางเจี้ยนพยักหน้าและพูดว่า เมื่อเร็วๆนี้ในเมืองจินหลิงเปิดคลับเฮาหุยหวงร้านหนึ่ง เป็นธุรกิจของตระกูลซ่งอันดับหนึ่งแห่งเมืองจินหลิง ถือว่าเป็นสถานบันเทิงที่หรูหราที่สุดในเมืองจินหลิงของพวกเราแล้ว พอดีผมเป็นสมาชิกที่นั่น สักพักพวกเราก็ไปสนุกเฮฮากันที่นั่นเถอะ ค่าใช้จ่ายของทุกคนวันนี้ผมเหมาเอง ได้ข่าวว่าจางเจี้ยนเป็นสมาชิกของคลับเฮาหุยหวง ทุกคนก็ประหลาดใจ คลับเฮาหุยหวงแห่งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ใครๆก็รู้อยู่ที่จินหลิงเป็นสถานที่ชั้นนำ และเป็นสถานที่ที่ไฮโซที่สุด สามารถคลุกคลีที่นี่ได้น่าจะเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา ทางกลับกันเท่าหากคลุกคลีอยู่ในสังคมชั้นสูงของเมืองจินหลิงไม่ได้ งั้นก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นสมาชิกคลับเฮาหุยหวง การเป็นสมาชิกของคลับเฮาหุยหวงอันรุ่งโรจน์นี้ยังเป็นข้อมูลอ้างอิงที่สำคัญสำหรับการวัดฐานะของบุคคล จางเจี้ยนอายุยังน้อยก็สามารถเป็นสมาชิกของคลับเฮาหุยหวงได้ นี่เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาจริงๆ อีกอย่างแม้ว่าทุกคนจะเคยได้ยินชื่อคลับเฮาหุยหวง แต่ว่าในนี้นอกจากจางเจี้ยนแล้ว คนวัยกลางคนพวกนี้ไม่มีใครสักคนที่เป็นสมาชิกของคลับเฮาหุยหวง อย่าว่าแต่เป็นสมาชิกของคลับเฮาหุยหวง คนวัยกลางคนพวกนี้แทบจะไม่มีใครมีโอกาสเข้ามาที่คลับเฮาหุยหวงเลย ยิ่งไม่มีใครได้เคยลิ้มรสว่าคลับที่ไว้พักผ่อนหรูหราของเมืองจินหลิงมันเป็นยังไง ตอนนี้อาศัยบารมีของจางเจี้ยนทุกคนมีโอกาสเข้าไปในคลับเฮาส์หุยหวงเปิดหูเปิดตา ถ้าหากเข้าไปถ่ายรูปบ้างโพสต์ให้กับเพื่อนในกลุ่มคงมีหน้ามีตามากเลย ดังนั้นทุกคนก็หันมายกยอจางเจี้ยนกันยกใหญ่ จางเจี้ยนก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่การเป็นสมาชิกของคลับเฮาส์หุยหวงก็เป็นเครื่องมือที่เขาใช้สร้างภาพ อีกอย่างเขาทดลองมาหลายครั้งยังไงก็ไม่พลาด ทุกครั้งที่ประกาศว่าตัวเองมีบัตรสมาชิกของคลับเฮาส์หุยหวง มักจะดีอกดีใจที่เห็นคนรอบข้างให้ความเคารพ ทำให้เขามีความสำคัญอย่างมาก แต่ทว่าสมาชิกคลับเฮาส์หุยหวงที่ว่านี้ ของเขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีสิทธิ์นี้ แต่เขาไปขอร้องหงห้าตั้งหลายครั้ง หงห้าถึงได้ออกหน้าไปช่วยเขาทำ ถ้าไม่ใช่ว่าตอนฟอกเงินต้องใช้เขา หงห้าก็คงไม่ช่วยเขาทำเรื่องนี้แน่ อันที่จริงคนแบบนี้ในสายตาของหงห้าก็ไม่ต่างจากโจหัวซินที่เป็นคนหลอกลวงแบบ P2P เขาเป็นแค่สุนัขรับใช้ของตัวเองเท่านั้น หงห้ามักจะให้สุนัขไปช่วยตัวเองเก็บเงินในที่ต่างๆและให้กระดูกสัก2 ชิ้นแก่สุนัขอย่างเหมาะสม กรณีนี้สุนัขถึงจะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถให้เขา